อ่ะไปกันที่ลำปางค่ะมีปฏิบัติการไล่ล่ารถเก๋งต้องสงสัยคือตำรวจเนี่ยเขาออกตระเวนเส้นทางถนนสายลำปางแพร่แล้วไปเจอรถเก๋งคันนี้ค่ะดูแล้วมีพิรุธน่าสงสัยเจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงตัวนะคะบอกเป็นตำรวจปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้ขับหนีค่ะนี่เป็นช่วงของการไล่ล่านะคะ
เต็มเลย ปล่อยไว้ขอปล่อยไว้ใจเย็นเสี่ยวมาเนี่ย
แต่แต่เบรกนะ
รถเก๋งคันนี้เนี่ยขับหนีเลี้ยวไปตรงถนนซูเปอร์ไฮเวย์มุ่งหน้าไปทางอำเภอเกาะคาแล้วก็วกกลับเข้ามาในตัวเมืองวกกลับรถตรงแยกไฟแดงโรงแรมลำปางเวียงทองแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอเกาะคาอีกครั้งเลี้ยวซ้ายไปตามถนนตัดใหม่ไปทางแยกเฮือนสายคำและเลี้ยวผ่านหน้าโรงเรียนเทศบาลเจ็ดเข้าไปในซอยหมู่บ้านสุขสวัสดิ์ซึ่ง เป็นซอยตันค่ะปรากฏพอไปเจอซอยตันก็ถอยรถเพื่อที่จะกลับรถเจ้าหน้าที่ก็ตามไปอย่างกระชั้นชิดขับรถปิดหน้าเอาไว้ที่สุดผู้ชายคนนี้ยอมเปิดประตูรถลงมายกมือขึ้นให้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัว
เอามือมา
ให้หลังให้หลัง รู้ว่าเมียแต่แต่อิวซูอันเนี่ยเมียเมียมีแห่งกัน
อ๋อคิดว่าเมีย
อ่าเออ
เอ้าเมียเขา
มันมันได้คิดคิดว่าเป็นตำรวจเลยพี่
บ่เจแล้วเขาจะเมีย
แต่ผมออกออกมาเนี่ยไม่ได้บอกเมีย
ยาบ้าในรถของใคร
ซื้อมาครับ
ตอนไหน
สาว
สาวซื้อที่ไหนมา
ครับ ซื้อคนหูจักเนี่ยพี่
แล้วเขาเสพก่อน
เสพครับ
แล้วเขาเสพเนาะ
เป็นงั้นไปเขาบอกนึกว่าเมียไม่รู้ว่าเป็นตำรวจนึกว่าเมียตามเพราะว่าไม่ได้บอกเมียที่ออกมาแต่ที่สุดคุณผู้ชมอย่างที่เขาบอกไปเนี่ยค่ะค้นในรถนะคะสิบเจ็ดเม็ดแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพยาด้วย
ซื้อมาครับ
ตอนไหน
นี่ค่ะ
สาว
ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะก็ถูกแจ้งข้อหาไปค่ะ
ซื้อที่ไหนมา